ห้า นาทีถึง เอ็ม อาร์ ที โชคชัย เจ็ดนาทีถึง
สี่
เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าว ที่นี่คือคอนโด The Privacy ลาดพร้าวเสนาคอนโดที่
คอน
เอ็ม อาร์ ที แทบจะอยู่หน้าบ้าน ห้องนี้ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตร ฟังก์ชันครบ แยกเป็น หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำครัวก็แยก
กับ
space ชัดเจนพื้นที่วางโซฟา
มี
โต๊ะกินข้าว ชั้นวางของเต็มๆเคาน์เตอร์ครัวพร้อมตู้เก็บของใช้งานจริงได้แน่นอน
มี ห้อง
นอนมาพร้อมเตียงขนาดใหญ่ ห้า ฟุต หลังหัวเตียงมีไฟ แอล อี ดี ปลายเตียงมีโต๊ะเครื่องแป้งกระจกส่องได้ทั้งตัวผ้าก็ให้มาผ้าม่านเป็นแบบทึบกัน
อี ตู้เสื้อผ้า
ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ที่พิเศษกว่าคือวิวจากหน้าต่างเป็นวิวสระว่ายน้ำเลยนะห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งชัดเจน
และ วิว ห้อง
ใช้งานสะดวกมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนี่ฟรีเต็มขนาดนี้แต่ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละหกใบเทาเดือนหมื่นหกก็กู้ได้แล้วแถวนี้ไม่ต้องกลัวอดมีเซเว่นอีเลฟเว่นตลาดโรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่อีกตั้งหากเหมาะมากสำหรับคนเริ่มต้นทำงานที่อยากมีคอนโดเป็นของตัวเองหาหรือนัดดูห้องได้ที่
เฟอร์นิเจอร์และ จัด เงิน และอยู่ ใกล้ เหมาะ ทัก
Fyne Estate เลยจ้า